อยากหน้าผากนูนสวย โหงวเฮ้งดี แบบไม่ต้องผ่าตัด มีใครที่อยากหน้าผากนูนสวย แต่ไม่กล้าผ่าตัดกลัวปัญหา ช่วยคอมเมนต์มาบอกใน TikTok หมอซีกันนะ หน้าผากเนี่ยเปรียบเสมือนจุดที่ช่วยเสริมโหงวเฮ้งบนใบหน้าของเรา ถ้าหน้าผากเรานูนสวย โหงวเฮ้งดี ก็จะช่วยเรื่องของการเงินให้ดีขึ้นนะครับ การผ่าตัดมีข้อดีคืออะไร เราสามารถใส่ซิลิโคนเข้าไปทั้งอันได้ทำให้หน้าผากนูน แต่ข้อเสียของการผ่าตัดที่หลายคนไม่รู้ คือรอยแผล แผลเป็น แผลคีรอยด์หรือความไม่ธรรมชาติ เพราะว่ามีคนไข้ที่ใส่ plate หรือเสริมซิลิโคน ปัญหาที่เจอคือบางครั้งจะเห็นเป็นขอบของซิลิโคนนะซึ่งวิธีการแก้มีวิธีเดียวเลยคือก็ต้องผ่าออก แต่คนไข้ก็ไม่อยากผ่าออก เพราะตอนผ่าเข้าก็เจ็บละ คนไข้ก็ไม่อยากผ่าออก แต่ถ้าไม่ผ่าออกมันก็จะเป็นขอบซิลิโคนในบางเคสโดยเฉพาะถ้าผิวบางๆ ใครอยากดูรูปคนไข้จริงของหมอบ้าง หมอแก้หน้าผากคนไข้ยังไง นี่คือรูปที่คนไข้อนุญาตนะครับ คนไข้มารักษากับหมอซีเป็นปีที่ 2 ติดต่อกัน หน้าผากมีรอยบุ๋มบริเวณเหนือคิ้ว คนไข้ไม่ต้องไปผ่าตัดครับ หมอนั่งยิงซ่อมผิวชั้นบนให้คนไข้เป็นชั่วโมงครับ พอผิวคนไข้เด้งขึ้น หมอแก้กระดูกที่สึกครับ โดยการใช้ Filler ใส่บริเวณกระดูกกลางแก้ม กระดูกร่องฟันเคี้ยว คนไข้รู้สึกจมูกยก จมูกพุ่งขึ้น จมูกเข้าที่สวยงามขึ้น หมอใส่ Filler วางบนกระดูกส่วนที่บุ๋ม หน้าผากคนไข้นูนสวย ดูเรียบสวย โหงวเฮ้งดีขึ้น เทคนิคของหมอซีคืออะไรครับ อย่ารีบไปผ่าตัด เราซ่อมผิวชั้นบนของคนไข้ จะประหยัดการฉีด Filler จะประหยัดการฉีดโบ นี่คือรูปที่คนไข้อนุญาต เวลาที่ผิวชั้นบนของเราหย่อนครับ ใต้ตาจะโบร่องแก้มจะลึก มุมปากจะตก หมอนั่งยิงซ่อมผิวชั้นบนเป็นชั่วโมง ใต้ตาคนไข้เนียนเรียบ ร่องแก้มเนียนกริบ มุมปากคนไข้ยกสวย ผิวเด้งมาก ใครอยากได้โควต้า 40% กด add ไลน์ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ TikTok หมอจะให้กดปุ่มเขียวๆที่มุมขวาล่างเห็นไหมครับ จะเจอไลน์ของคุณหมอซี ทักไปเลยว่าขอโควต้า 40% รับ gift voucher คูสวิต freeze ไขมันด้วยความเย็น 9,999 บาท ฟรี หมอฝากช่วยกันแชร์ต่อวิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆที่คิดว่าได้ประโยชน์กันด้วยนะครับ